โอเคอ่ะเริ่มเนาะ ทักทายทุกคนนิดนึงค่ะ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ั
ั
บ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัว
แนะนำตัวกันนิดนึงไหม
ได้
ได้ฮะอ๋อเก่งกันละ
<laughs> ไล่ไล่
ได้ฮะสวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับผม
รับบทเป็น
ครับ รับบทเป็นพ่อครูพรานในเรื่องเขมจิราต้องรอดครับ
สั้นมาก
โอ
อ่า
้
อ้าว
ว้าว
ว้าว
สวัสดีครับ น้ำปิงนภัสกรครับ รับบทเป็นเขมจิราครับ
ครับ
สวัสดีค่ะกรีนอัษฎาพรนะคะรับบทเป็นรำพึงค่ะ
โอ้
อ่า
สวัสดีครับเฟิร์สวันครับผมรับบทเป็นเจตนาครับ
อืม
ไป
โอเค
อะไร ไปต่อสิ
สวัสดีครับเติ้ลมาติมันครับรับบทเป็นชาญวิทย์ครับ
ว้
โอเค
โอ้
าว
โห
และพวกเราคือ
วูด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 
บูทบูทบูท
วูดวูดวูด
วูดวูด
อย่าออมอย่าออม energy energy
เอเนจีเอเนใจ
เอาวันนี้มา
ครับ
fitting กันค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้แบบเข้า character ถ่ายรูป
ยังไม่ถ่ายเลยค่ะ
พี่กี
อ่ะพี่กินพี่กิน
ยังไม่ถ่ายรูป
พี่กีก่อนเลยค่ะ
ยังไม่ถ่ายเลยค่ะแต่คิดว่าก็คือ
ยังไม่ได้ถ่ายพี่กิน
<laughs> ยังไม่ถ่ายใช่
ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ทำเมื่อกี้เหรออ๋อเมื่อกี้นับว่าถ่ายแล้วเนาะ
อ๋อ <laughs> แต่ว่าถ่าย
อ่านับนับมาถ่ายแล้ว
ก็บทลำพึงค่ะก็มันก็เหมือนแบบเรามาเข้า character ในเรื่องอะนะคะอะไรเงี้ยมา fitting ดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีเหมือนแบบ มากกว่านี้มีเอฟเฟกต์มีนู่นนั่นนี่ว่าเวลาเราเป็นผีแบบในเวอร์ชันอื่นๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะอืมก็จะเป็นประมาณนี้
เมื่อกี้มีพี่หลอดแซวด้วย
ว่า
ถ่ายรูป
ค่ะจำไม่ได้แล้วรอนแซวว่าอะไรก็ไม่รู้
ทำทำงานทำงานกับเพื่อนเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับรอนในฐานะที่รอนเป็นผู้กำกับ ปกติคือเราจะเป็นแบบเพื่อนที่ไปงานอีเวนต์ด้วยกันมาจาก เอ เอฟ ด้วยกันทำงานอย่างนี้ด้วยกันแต่ไม่เคยทำในฐานะที่กีเป็นนักแสดงแล้วรอนผู้กำกับนี่เป็นครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกว่า รอนมีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความเป็นผู้กำกับมากๆเขาสวมวิญญาณความเป็นผู้กำกับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ กินรู้สึกว่ากินกินรับอยากรับฟังเขาเยอะๆในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขา brief อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะได้ อะไรใหม่ๆจากเพื่อนคนนี้ที่เขามีความตั้งใจมากๆอะค่ะอืม
อ่ะคู่นี้ก่อนค่ะพ่อครูกับ
ครับ
ครับผม
น้องเขเป็นไงบ้างคะ
โอ้
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นเอ่อเอ่อตีสี่ครึ่งอะ
<laughs>
อุ้ย
โอ
ครับ
เขานัดเช้าขนาดนั้นเลยเหรอคะ
้
ครับรถรถรับเช้าฮะ
อุ้ยเราขึ้นรถนักเรียนเหรอ
ครับขึ้นรถนักเรียนฮะ
ไม่พ่อครูเขานั่งมาจากอุบลเลยครับเช้านี้
ใช่ฮะ
ใช่เหรอ
สิบกว่าชั่วโมงได้
<laughs> ตื่นตีสี่
ไม่คือก็ต้องเราก็ต้องเรียกองค์พ่อครูมาจากอุบลเลย
เรียกองค์เรียกองค์เรียกองค์
แล้วแล้วน้องเข็มไป
เพราะว่าแบบ
อ๋อ
รับมาจากอุบลไหมคะ
น้องเข็มอยู่กรุงเทพครับมาจากมาจากหอพักที่มหาลัยครับก็เลยแบบ
เออ
เราดูทิ้งเพื่อนอยู่นะ
<laughs>
เข้า character กันไวมาก
ครับผม
อ่ะ
ต่อ
ครับก็ เอ่อตื่นเต้นที่ที่ได้มามา on set เพราะว่าด้วยความที่เราเตรียมตัวมาค่อนข้างแบบใช้ระยะเวลาแบบค่อนข้างยาวนานนะครับ แล้วก็พอได้มาแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็รู้สึกว่า inner บางอย่างที่เราที่เราไม่ค่อยเห็นภาพอะมันมาเห็นภาพในวันที่แบบเรา on set อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ get อะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตัวละคร หรือแม้แต่ energy ที่ที่พอตอนตอนเวิร์กช็อปกับตอน on set หรือตอน on lo อ่ะมันจะต่างกันทุกทุก energy เลย มันก็ทำให้เราได้ได้รู้ limit ของตัวเองว่ามันตอนนี้เราขยายได้มากแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับ <laughs> ก็เขมจิรานะครับ รู้สึกว่าความความตื่นเต้นของวันนี้ก็คือว่าเราได้กลับมาสวมใส่เสื้อผ้าได้มาเจอเพื่อนได้มาเจอตัวละครที่เราเคยถ่ายทำไปแล้วใน pilot เนาะแล้วการกลับมาครั้งนี้คือมันกลับมาในในร่างที่เราผ่านการเวิร์กช็อปผ่านการแบบเข้าถึงตัวละครเราเลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ทุกตัวละครเข้าไปถ่ายอีกครั้งหนึ่งทุกคนแบบจูนอินไวมากอย่างตัวเราเองที่เป็นเล่นเป็นเขมจิราครับก็รู้สึกว่าเราก็เข้าใจใน story ไวขึ้นอย่างเวลาพี่รอน brief มาว่าตอนนี้อยากให้น้องเขมคิดแบบนี้คิดถึงพ่อครูอยู่หรือกำลังเศร้าคิดถึงแม่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบ flow กับ emotion ได้เยอะขึ้นพอสมควรแล้วก็รู้สึกพร้อมมากๆเห็นภาพที่ออกมาตอน fitting ก็ก็ค่อนข้างสบายใจว่าตัวเองน่าจะน่าจะไปได้แล้วมันน่าจะต้องรอดจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับ
รอสิ
แล้วเมื่อกี้ถ่ายมีแบบหลาย mood เราอิน mood ไหนสุดคะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ถ่ายแบบมีแบบหลายอารมณ์มากเลยกับพ่อครูเนาะเราแบบอินกับอารมณ์ไหนสุดเอ่ย
พ่อครูอิน mood ไหนสุดครับ
ครับ
<laughs>
in mood ไหนล่ะฮะ จริงๆมันมีมันมีซีนหนึ่งที่พี่รอนบีบบอกว่าแบบ เอ้ย เขมอะแบบใกล้ชิดพ่อครูหน่อยอะไรแบบนี้แบบเฉียดเฉียดกันอะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งมันมันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคย ไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมน้ำปิงอ่ะเป็นคนคนที่ค่อนข้าง skinship อะไรแบบเนี้ยแล้วพอต้องมาเล่นมาเล่นบทที่แบบเหมือนพระกับสีกาอะไรแบบเนี้ย ผมก็รู้สึกรู้สึกว่าแบบ เออ
ผิดกฎมนเทียนบาน
ผมเพิ่ง ใช่ผมเพิ่งเคยรู้สึกความรู้สึกนี้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยที่มันแค่แบบได้แค่เฉียดเฉียดกัน
<laughs> ผิดศีลนี้เหรอ
แต่เนื้อต้องตัวกันไม่ได้
อ่าอยู่ใกล้กันแต่ไม่สามารถที่จะจับมือกันได้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ อ่า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
โอ
แต่มันไกลแสนไกล
แต่พอเอื้อมไป้แล้วอาจจะเจอผีสาว
ฝั่งนี้ร้องเพลงแล้วจ้ะ
อ่าค่ะ
อ๋อมามาครับ
ไม่แต่ว่าก็จริงๆแล้วถ้าสำหรับน้ำปิงนะน้ำปิงรู้สึกว่าเอ่อบาง
ครับ
brief ที่บอกว่าแบบ ตอนที่พ่อครูกับน้องเข็มแบบหมายถึงว่ามีความรู้สึกกันขึ้นมาแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรที่แบบแบบรู้สึกแปลกครับรู้สึกแปลกสำหรับปิงมากๆเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านั้นมันคือแบบเอ้ยเราใกล้กันไม่ค่อยได้แต่พอต้องแบบอยู่ในจุดที่เขาแบบจับแขนเราหรือว่าอยู่ข้างหลังเราอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็เลยแบบว่าบอกพี่ๆในไลฟ์แบบว่าพี่ๆอย่าเพิ่งให้คนอื่นได้ดูนะครับเพราะว่าเราก็เขินอยู่เหมือนกันก็อยากให้รอดูในแบบสิ่งที่จะปล่อยออกมาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ชินครับการที่พ่อครูจะแบบว่ามาจับมาอะไรเงี้ยก็รอ
เออ
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินค่ะเดี๋ยวก็
รอรอดูนะครับ
เออเดี๋ยวก็ชิน
ชิน
ก็ชินมือ
ใช่เดี๋ยวก็ชินมือพี่
แล้วแต่แต่
น่าจะชินมือพี่ลำพึงก่อนเมื่อกี้แบบเกาะ
บอกเดี๋ยวก็ชินมือ
คือ
ไหล่ทั้งสองคนเลย
ไอความรู้สึกที่ว่าเอ้ยมาโอบจากข้างหลังอะไรเงี้ยเราเราตอนนี้ยังไม่ค่อยชินกับพ่อครูแต่ว่าถ้ากับพี่ลำพึงเนี่ยค่อนข้างชินว่าแบบเป็นการเข้ามาข้างหลังแล้วแบบว่า
<laughs> ชินมือ
เออ
จับตรงปากเราหรือแบบ
เออ
หรือจิกหัว
จริงเหรอจริง
จิกหัวอะไรเงี้ยก็ก็ก็แต่ไม่เป็นไรครับเป็นแบบความรู้สึกคนละแบบที่
อ๋อค่ะ
ดีใจเหมือนกันครับเป็นเกียรติที่โดนพี่ลำพึงแบบจิกหัวครับ
มีมากกว่านี้ค่ะในซีรีส์จะมีมากกว่านี้
ประมาณนี้ครับ ครับ
เอามาทีมนี้บ้างทีม support บ้าง
ครับผม
ตอนอยู่เฟิร์สวันยังไงฮะ
ครับ
ยังไงสิ
กับ
คำถามว่าอะไรนะครับ
วันนี้พวกคุณ
รู้สึกยังไง
ถ่ายรูปเนาะ
อ
เออ
อ่า character เข้าชุดด้วยเป็นไงคะ
่าวันนี้ อ่า วันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบว่าที่ที่เวิร์กช็อปมาแล้วก็เอามาใช้งานในวันนี้ด้วยได้ด้วยครับอ่าก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นตัวละครมากกว่าที่ครั้งที่แล้วที่ที่มาถ่ายโปสเตอร์ครับรู้สึกว่าแบบเหมือนเราเราพอไป
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เวิร์กช็อปอะไรมาเราเรารู้สึกว่าเราเข้าใจตัวละครมากขึ้นแบบไม่ว่าจะแบบความรู้สึกตัวละครตัวละครมันคิดยังไงอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากครับวันนี้
ครับผม
ชาญเขาบอกชาญใส่แว่นหล่อมาก
อุ้ยขอบคุณมากครับ
จริง
จริงๆก็อย่างอย่างอย่างที่ทุกคน อย่างที่ทุกคนพูดพูดพูดมาเลยว่า แต่ละคนก็แบบดูเป็น character ตัวนั้นแล้วจริง ๆ ครับ คือเราอย่างอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราเวิร์กช็อปกันหนักมากๆ แล้วช่วงนี้ก็คือแทบทุกวันเลยครับ ก็พรุ่งนี้ก็ยังเวิร์กช็อปกันอยู่
ใช่
ใช่ครับ มันเลยทำให้เราแบบ เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วพอมามาได้ใส่ชุดได้ใส่แบบ costume ที่มันเป็นตัวละครมากขึ้น มันทำให้เราแบบอย่างที่เก่งบอกว่ามันมันทำให้เรารู้สึก
ใช่
ตรงนั้นจริง ๆ ว่าแบบเหมือนใส่แว่นแล้วรู้สึกเป็นชาญวิทย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อยู่ใกล้เจตนาแล้วรู้สึกเป็นชาญวิทย์เอออะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ่า เออ อันนี้ชันชันวิทย์เหรอฮะ
ฮะครับผม <laughs> ใช่ครับใช่ใช่ประมาณ
เออ
อ่ะเห็นหลายๆคนบอกว่าภาพออกไปนี่คือแบบเหมือนทุกคนเหมือนเดินออกมาจากนิยายเลยอ่า
นั้นครับ อืม
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
พี่กินก่อนเลยไหมครับ
อืม
คือกำลังยืนฟังว่า
<laughs>
พี่กินมาครับพี่กินมา
พี่รู้แล้วว่าใครที่ไว้ใจไม่ได้เนี่ยค่ะคนนี้ค่ะโดนก่อน
สี่คนเลยค่ะกำลังงงอยู่เนี่ยค่ะอ่ะน้ำอ่ะน้องเข็มจิราเลยค่ะออกมาจากนวนิยายค่ะ
อุ้ย พี่ลำพึงเขาก็ร้ายเหมือนกันนะครับ <laughs> โยนกลับมาให้หนูแต่ว่า เอ่อ รู้สึกยังไงก็ก็รู้สึกดีใจครับที่ feedback ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าตั้งแต่ที่เราได้รับรู้ว่าเราจะต้องเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้หนึ่งในความกดดันเลยคือ แฟนนิยายของเอ่อเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วแล้วความคาดหวังค่อนข้างสูงต่อทุกตัวละครเลยทั้งทั้งหมดเลยทุก cast นะครับซึ่ง การได้มาถึงผ่านอะไรก็ตามจนมาถึงวัน fitting วันนี้แล้วแฟนคลับยังบอกว่า เอ้ยดีใจที่เป็น casting ทีมนี้ดีใจที่ทีมงานแบบเลือกคนกลุ่มนี้แล้วเขาก็รู้สึกอินไปกับเรื่องราวแบบกลับไปอ่านนิยายก็เห็นเป็นหน้าพวกเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากพิเศษมากก็ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาติดตามหรือแฟนนิยายอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ที่ให้การ support ตลอดมาแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจที่พวกเราแบบใส่ลงไปในเขมจิราต้องรอดในเวอร์ชั่นของ Mandee Work นะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
พี่กรีนคะมาทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะความ
เอาจริงๆกินแบบว่า
แสบ
เพิ่งได้มาเจอน้องๆแบบจริงๆก็คือตอนช่วงบวงสรวงแล้วก็ก่อนตอนช่วง pilot อะค่ะแล้วก็มาช่วงนี้อาจจะแบบไม่ได้เวิร์กช็อปกับน้องตลอดเลยค่ะแต่ก็รับรู้มาว่าน้องๆเวิร์กช็อปตลอดทำงานทำการบ้านหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่แบบว่าเด็กรุ่นใหม่มีความตั้งใจสูงมีความทุ่มเทแล้วก็แบบเหมือน อยากจะทำออกมาให้ดี ดูแก่มากเลยอ่ะฉันดูดูแบบอาวุโสมากเลยไม่แต่จริงๆค่ะเพราะว่าเหมือนเหมือน ในวงการนี้มันเกิดขึ้นง่ายเกิดขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ว่าเราจะ ประพฤติตัวยังไงแล้วจะแสดงความสามารถของเราออกมายังไงให้เราสามารถอยู่ได้ยาวอะไรเงี้ยจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเออแบบทีมนี้ทั้งตัวพี่ออฟเองดูมันดีเองน้องๆเองอ่ะเขามี ความตั้งใจสูงมากจริงๆก็เลยกินคิดว่ามันน่าจะออกมาดีมากๆจากที่เห็นตั้งแต่วันที่แบบถ่าย pilot อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมครับ
ครับ
อ่ะอย่างตัวเก่งเนอะทุกคนบอกว่าแบบยิ่งเข้าชุดนี้ปุ๊บแบบดูแบบขลังมากเออเป็นยังไงบ้างคะพร้อมแบบ
ครับผม
พูดภาษาอีสานเลยไหมจะได้ดูขลังจริง
ไล่คาถาหรือยัง
ไม่ดีกว่าเนาะโอเค
บอกภาษาอีสานเหรอ
เอ้ยว่าวได้
เฮ้ย
ว่าวยูว่าว
จักหน่อยอ่ะ
บอกได้
ยู
เออ
บอกได้
เอา
ว่าวได้จัก
จักหน่อย
โย่
หน่อย
นึง
เอา
นึง
ครับผม <laughs> ก็ อย่างอย่างอย่างที่ผมบอกเลยครับว่า costume หรือแม้แต่ location ผู้กำกับที่เขาเห็นภาพในในการวาง scope งาน พอเขามาบีบเรา มันทำให้เราเห็นภาพในการที่เราจะเล่นชัดขึ้น แล้วก็ เห็นถึง attitude บางอย่างของตัวละครเนี่ยอย่างอย่างอย่างวันนั้นวันที่บวงสรวงอ่ะทุกคนบอกว่าเฮ้ยทุกคนเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ทำให้ทุกคนเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งที่ที่เรานับถืออยู่มี direction ความเชื่อที่มันตรงกันอะไร
อืม
เหมือนวันนี้ก็เหมือนกันก็ เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุด
อืม
ใช่ฮะก็เป็นตัวละคร ทำการบ้านเป็นตัวละครออกมา น่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่าในเรื่องของแบบการทำงานอะไร
อ่ะแล้วนี่คือเรา fitting แล้วเราจะเปิดกล้องกันเมื่อไหร่อะคะ
อืม
พูดได้
อ่าจริง ๆก็
พูดได้ไหมครับ
อ่า
พูดได้เนาะ
จริง
ก็จริงๆจะมีการเปิดกล้องเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งก็เร็วขนาดกระทั่งที่ว่าอาทิตย์หน้าครับ
โอ้ย
ๆอ่า
อ่า วันที่ไหมวันที่มีไหม
วันที่อะไร
วันที่เท่าไหร่พูดได้ไหม
จะพูดเลยไหมครับ
ได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
พูดได้ไหมครับ วันที่
ครับ
พูดแล้วห้ามคืนคำนะ
พูดได้พูดได้พี่ฮอปพี่ออพยักหน้า
พี่ออฟพูดได้พี่ออฟ
พี่ออพยักหน้าวันที่เท่าไหร่คิวหนึ่งวันที่เท่าไหร่
พี่ออฟพยักหน้าแล้ว
วันที่เท่าไหร่ครับ คุณเจต
วันที่เท่าไหร่พี่เติ้ล
แต่ถ้าแต่ว่าพี่ออฟยืนกัดฟันอยู่นะ
ได้ใช่ไหมครับพี่ออฟ
พี่ออฟบอกพูดได้พูดได้นะพูดได้
วัน
คิวคิวหนึ่งวันที่
วันที่ สิบ
สิบ
พูดออกมา
สิบสองครับ
เออ
อ่า ซึ่งเป็นวันที่มีฤกษ์ดีครับ
ครับผม
เพราะว่าฤกษ์ดีเนี่ย
พระจันทร์เต็มดวงค่ะวันนั้น
ใช่ครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ใช่หนูไม่รู้พูดมั่ว
มันเป็นวันที่เป็นวันมงคลแหละ เพราะว่ามันเป็นวันที่เราตัดสินใจจะเริ่มเนาะ เพราะนั้นมันก็คือฤกษ์ดีของเรานั่นแหละครับ
ก็คือเป็นวันดี
ก็
ครับผม
หวังว่าทุกๆคนจะติดตามคิวหนึ่ง แล้วก็พวกเราเองก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าพยายามเนาะ
ครับ
พยายามจะเก็บ ซีนแล้วก็ location ที่เป็นในกรุงเทพใกล้ๆกรุงเทพให้ให้หมด
ใช่ใช่
ให้หมดภายในวันเดียวค่ะ
ก่อนนะครับก่อนที่
โอ้โห
ยอม
พี่ละมึง ครับก็อยากให้อยากให้ทุกๆทุกๆซีนในกรุงเทพแบบสำเร็จขึ้นจบลงไวๆหมายถึงว่าพยายาม
สำเร็จขึ้นจบเลยใช่ใช่
อยากอยากเก็บให้ครบก่อนก่อนที่เราจะเข้าป่ากันในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า
เริ่ม
ว่า
เริ่มที่เยาวราช
<laughs> เริ่ม
แล้วที่เยาวราช
อันนี้แกแกเป็นนักท่องเที่ยวเหรอจ๊ะ
เที่ยงคืนเหรอหรืออะไร
หิวหิวอะหิวเกาลัด
แล้วไปต่อที่บรรทัดทอง
นะบรรทัดทองก็
อ่า
อ้าวไม่แน่น้องเข็มไปเดินเยาวราชหรือเปล่าเออแล้วพ่อครูมันตามหา
ดีนะครับ เออ
อันเนี้ยเราไม่ถ่ายแล้วแหละเราน่าจะไปกินกันเราน่าจะไปหาอะไรกินกัน
หรือเปล่า ครับครับแต่ว่าตาม plan ที่เราคุยกันก็คือในภายในปีนี้จะเก็บในกรุงเทพให้ได้มากที่สุดครับแล้ว
ครับ
ครับ
ปีหน้าเราเราว่ากันอีกทีว่าเราจะเปลี่ยน location ไปที่ไหนแต่ว่า
แล้วออกอากาศเมื่อไหร่คะ
ออกอากาศเมื่อไหร่นะครับ
เออ
วันนี้มีทางช่องวันมาถ่ายไหมครับอ๋อไม่มีโอเคทางทางเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
ออกอากาศเมื่อไหร่ อ๋อค่ะเอาเป็นว่าเร็วๆนี้แต่ได้ดูแน่นอนค่ะที่น้องพูดทั้งหมดก็คือได้ดูแน่นอนปีหน้า
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
ปีหน้าปลายปีเราเล่นค่ะไม่ใช่ค่ะปีหน้าปีหน้า
อ่ะอ่ะแต่ว่าพอหลังจากคิวหนึ่งเก็บในกรุงเทพแล้วเดี๋ยวต้องมีแบบไปต่างจังหวัดแน่นอน
ครับ
ต้องแบบมีเตรียมความพร้อมอะไรยังไงกันไหมคะ
ครับ
ยากันยุงค่ะ
ยากันยุง
อ่าก็แล้วก็เต็นท์อะไรแบบเนี้ย
เต็นท์พี่
ล่ม
เก้าอี้
เอาเป
ค่ะ
สนาม
พี่เอาเปไป
ยากันยุงล่มค่ะ
เป
น้ำปิงก็เตรียมเตาอังโล่กับกระทะหมูกระทะไปเร็วครับ
โอ้
อ่า
เพราะว่า
เราเตรียมอะไร
อ่ะผมผมก็ไปไปขโมยของเพื่อนๆเนี่ยแหละครับใช่
อ๋อ
ไม่เอา
เตรียมอย่างเดียวคนเตรียม spoil
เตรียมอะไรนะครับ
เตรียม spoil
เตรียม spoil
โอ้ยมันจะดีเหรอครับมันไม่ได้มันจะเดี๋ยวจะผมจะโดน
อ่ะงั้นคิว
ทำได้ทำได้
ว่า
คิวสองวันที่
ทำได้ทำได้
ฮะคิวสองวันที่ต่อกันเลยครับ
อย่า อย่าอย่า
โอ้ย
อ่ะ
พี่ไม่เกี่ยว
เมื่อกี้มันชุลมุน
อ๋อ
อ่า
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินพี่ไม่เคยได้ยิน
ไม่ได้ยิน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 
ค่ะ
ครับไปไปต่อดีกว่าครับ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามอย่างใกล้จะเปิดคิวถึงแล้วอ่า
โยนกันเก่ง
ครับผมก็
เดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน
ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ก็เราจะเปิดกล้องกันอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากให้กำลังใจผ่านแฮชแท็กในวันเปิดกล้องด้วยนะครับ รวมถึงแฮชแท็กวันนี้ด้วยเนาะก็ fitting เขมจิราต้องรอดนะครับ ก็ อ่ารับรองว่าพวกเราจะทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
ใช่ก็วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
เยี่ยมมาก
เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนาะแบบเห็นพี่ๆเริ่มเทรนกันตั้งแต่แปด
ใช่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก
โมง
ๆ เลยฮะ
ใช่ไหมฮะแปดโมงกว่าๆ
ใช่
มารอ
แล้วก็
บางคนมาตั้งแต่เจ็ดโมง
ตั้งอยู่ข้างหน้า
ใช่ใช่ก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเนาะทั้งแบบแฮชแท็กทั้ง
ครับผม
keyword ก็ขอบคุณมากๆที่ support พวกเราในทุกๆครั้งที่มีอีเวนต์เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ส่องตามส่องตามอ่านตลอดเนาะเห็นว่าแบบทุกคนช่วยกัน
ครับผม
support แบบนี้ก็อุ่นใจคิดว่าต่อๆไปก็คงจะแบบ อยู่กันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี inter fan ด้วยเนาะสำหรับเขมจิราต้องรอดก็รู้สึกว่ามีแฟนๆ จากหลายประเทศมากๆ ก็ขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ
so thank you so much uh, international fans uh, about like support us in every single way, so we really appreciate. And today it's a fitting day and you guys send all your love and support to like uh, hashtag uh, เขมจิรา fitting นะครับ so please support us uh, along the way from now and like forever till we till we will release like the series. So thank you so much ครับ
อ่า
Yeah
แปลว่าอะไรเฟิร์ส
นะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่เติ้ลแปลดีกว่า
อ่า
<laughs> ครับ
<laughs> แปลเป็นไทย
จริงๆก็อย่างก็อย่างที่น้ำปิงพูดเป็นภาษาไทยก่อนหน้านี้ไปแล้วก็
อ่า ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นซับไว้ให้ข้างล่างแทนอ่า
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามีซับ
ไม่พี่เติ้ลเอาหน่อยหรือเปล่า เป็นแบบว่าละตินหรือเปล่า
อ่าครับผมก็
เป็นภาษาอื่นไหมล่ะ
ละติน
ภาษา เอาเป็นภาษาไทยดีกว่า
อ๋อโอเค
ครับผมก็
อ่า
อย่างที่น้ำปิงบอกนะครับ ก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ พวกเราตั้งสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานอย่างหนักแน่นอนครับ แล้วก็
อะไร
อย่างที่น้ำปิงบอกว่าปีนี้ก็จะถ่ายคิวของกรุงเทพทั้งหมดคิวคิวที่ถ่ายอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ครับ
ครับผมแต่ว่าก็ไม่ก็ไม่ได้น้อยเกินไปแน่นอน
ครับ
ครับ
ครับ ส่วนปีหน้า ไม่
ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อย
ไม่เยอะมากก็ไม่น้อยเกินไป
อ่าโอเค
แต่แต่
กลางกลางกลาง
กลาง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 
เอาเรียกว่าทำเต็ม
กลาง
กลาง
ที่ทำเต็มที่
อ่า
เต็มที่ครับแล้วปีหน้าเราก็จะไล่ถ่ายอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับผมก็ขอ
อ่า
อ๋อ
ฝากทุกคนติดตามเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ
ต้องต้องแล้วก็อยากฝากอีกเรื่องหนึ่งครับคือที่เห็นวันนี้ยังไม่หมดนะครับคือ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
จริงๆเราแอบคุยแล้วว่าพูดได้ไหมก็คือพูดได้จริงๆวันนี้เรามีแบบว่าอย่างที่บอกว่า
ครับ
casting นักแสดงทุกคนที่เป็นนักแสดงสมทบเนี่ยเราคัดเลือกกันมาอย่างดีแล้วก็
ครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่กรีนนะครับมาแบบในวัน fitting วันแรกแต่ว่าเราจะมี
ครับ
fitting ภายในยังมีแบบอะไรที่รอ fitting วันหลังอีกนะครับมี
อ่า
อาจารย์ยัง
อีกหลาก
fitting วัน
บอกไม่ได้
หลายตัวละครที่เรา
หลัง
เอาไปจิ้วไปจิ้วไปจิ้ว
ยังไม่ได้เปิดเผย ก็รอติดตาม
อ่า
ก็อย่างที่รู้ๆก็มีพี่เจนิสใช่ไหมครับ
อ่
ครับผม
แล้วก็มีตัวละครที่
า
เรายังไม่พูดยังพูดไม่ได้อีกหลากหลายตัวไอ้ด่างอะไรเงี้ยฮะเราก็ยังเราก็
ด่างด่างด่าง ไอ้ด่างไอ้ด่างไอ้ด่าง
เดี๋ยวรอน้องด่างมา fitting ก็รอติดตามนะครับ
อ่า
<laughs> ประมาณนี้ครับ
ต่างไหน
ครับ
พี่กินมี
พี่กินไหนพี่กิน
มีอะไรฝาก
ครบหมดแล้ว
โอเค
ขอบคุณนะคะ
เอาเหรอ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะขออนุญาตภาพนิ่งกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะกล้องนะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยจ้า
มองไม่เห็นเลย
ขอโทษครับ
ไม่ชาวเน็ตพูดถึงแน่เลยอาชิวเชียว
น่าจะมีคนคิดถึง
ใคร
กล้องนู้นเราถ่ายกล้องนู้น
เอาไปไปไลฟ์
<laughs>
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ